สวัสดีวันปีใหม่พา
สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกท่านครับ ผมนายสิทธิพันธ์ปิติเจริญกิจ ผู้บริหารบริษัทชูเกียรติออโต้เทค 1995 จำกัด และบริษัทมิตซูชูเกียรติยนต์นครจำกัด ทางบริษัทขออวยพรให้แก่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกท่าน ได้มีความสุขตลอดปี 2564 คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาทุกประการนะครับ ในช่วงเวลาปีที่ผ่านมาทางจังหวัดนครศรีธรรมราชพบเจอกับปัญหาโควิด-19 19 ทางบริษัทก็มีการไปช่วยเหลือพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช ในการแจกแมสผ้าจำนวนกว่า 500 ผืน ให้แก่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกท่าน เพื่อหวังว่าให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง รวมถึงช่วงเวลาที่น้ำท่วมก็เช่นเดียวกัน เรามีการไปแจกของผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ผ่านมาซึ่งเราไปช่วยกันที่อำเภอปากพนัง 4 หมู่บ้านในครั้งนี้นะครับ ในปีนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่จะสามารถช่วยทุกคนให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางแฟนเพจของทั้งชูเกียรติออโต้เทคและมิตซูชูเกียรติได้นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ